โดยกลยุทธ์ที่แยบยลคือเอาคนนอกมาเป็นต้นแบบให้เขาเห็น ไอ้ตรงเนี้ยคือผมคิดว่าครูเก่าเนี่ยเปลี่ยนยาก จะเปลี่ยนได้ก็ต่อเมื่อเขาเขาเห็นแล้วเกิดศรัทธาถึงจะเปลี่ยนถึงจะสร้างแรงบันดาลใจเขาได้ นะจะอยู่ไป บังคับไปอะไรคงยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นผมดูเนี่ยก็คงต้อง ทุกท่านก็มีประสบการณ์นะฮะคงก็หาทางแก้ปัญหา ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ คงจะต้องใช้เวลามากนะอาจารย์แล้วแนวโน้มผมคิดว่าโรงเรียนขนาดเล็กคงจะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะเพราะว่าสถิติ เด็กก็เกิดน้อยลงเรื่อยๆนะน้อยลงแล้วต่อไป สังคมเราก็จะเป็นสังคมผู้สูงอายุ นะก็จะมากขึ้น ก็อย่างน้อยสุดอาจารย์ก็มีแนวทางค่ายวิชาการนี่ก็น่าสนใจ ทีนี้ทางอื่นเนี่ยไม่ไม่แน่ใจว่าการที่จะดึง อะไรล่ะ คนใน คนอื่นอย่างเช่น ตอนนี้หลายหลายส่วนก็ใช้ ผู้สูงอายุ ที่มีความรู้เป็นไปได้ว่าในใน ในท้องถิ่นไม่มีใช่ไหมที่จะดึงมาช่วยสอนเนี่ย คงยากใช่ไหมไอ้กรณีอย่างนั้น
สอนได้แต่ในเชิงวิชาการ คือเขามาสอนวิชาวิชาที่เป็นทักษะของโรงเรียนเป็น ความรู้เป็น ความรู้ท้องถิ่นอะไรอย่างนี้เขาจะสอนได้
แต่ถ้าไปลึกๆเชิงวิชาการก็
แต่เป็นลึกๆอย่างวิชาการอย่างมาสอนให้เกิดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นั่นคือไม่มี
ที่ระยองนี่มีโฮมสกูลไหมครับ
เขตสองไม่มี เขตหนึ่งมี
เขตหนึ่งมีเขตสองไม่มีครับ โฮมสกูลก็เป็นเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง โฮมสกูลก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งผมเห็นที่ชลบุรีก็ทำกัน ชลบุรีเขตหนึ่งนะครับมีผู้ปกครองที่ ไม่ยอมส่งลูกเข้าระบบก็จัดกันเอง นะครับจัดกันเอง โดย กลุ่มไม่ใหญ่แล้วก็จ้างครู กันเอง ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ลูกหมอลูกอะไรต่างๆนะ ก็ผมเห็นเจอก็กลุ่มมีกลุ่มที่เขาจัด นะ แต่ก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งนะครับ ครับผมคิดว่าก็คงจะ เป็นประเด็นที่ผมจะเก็บประเด็นเหล่านี้ไปนะฮะแล้วก็ ผมจะลองดูว่าจะมีทางที่จะ ช่วยเหลือพวกท่านได้อย่างไรบ้างโดยเฉพาะในเรื่องของ แนวทางปัญหาทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่า ถ้ามีโอกาสผมจะช่วยสะท้อนภาพเสียงที่ท่านบ่นมาเนี่ยนะฮะที่ไม่ว่าจะเรื่องหลักสูตรผมเห็นด้วยนะเรื่องภาษาไทยอะไรทั้งหลาย นะแล้วก็เรื่องปัญหาต่างๆคิดว่า ก็เป็นเรื่องที่ น่าคิดนะครับว่า นโยบายระดับสูงเนี่ยถ้าจะมองให้ลึก อย่างจริงจังเนี่ยคงจะน่าน่าจะต้องมองอย่างพิถีพิถันในในประเด็นเหล่านี้ว่า จะแก้ปัญหาเหล่านี้อย่างไรมันท้าทายมากกับโรงเรียนขนาดเล็กที่มันมีมากเหลือเกิน สองหมื่น กว่าโรงนะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องคงไม่ใช่ใช้ วิธีเดียวที่จะไปแก้ปัญหาได้ทุก ทุกที่หรือเหมือนกันทุกทุกแห่งนะครับ ก็ก็คิดว่า สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องเรียนรู้ร่วมกันนะฮะผมไม่ไม่ไม่ทราบว่าทุกท่านมีมาเจอกันบ่อยแค่ไหนฮะตรงนี้ หรือวันนี้ ปกติเจอกันเป็นประจำไหมฮะ
ประชุมประจำเดือน
นะ ที่มาประชุมกันอย่างเงี้ยเป็นประจำป่ะหรือว่า
นานๆครั้ง
นานๆครั้ง
ขอขอขออนุญาตอาจารย์ครับ
ครับ
คือปัญหาและอุปสรรคเนี่ยผมเห็นคุยกันเยอะแล้วแต่ผม ขออนุญาตเรียนแนวทางแก้ไขแล้วฝากท่านอาจารย์เผื่อมีโอกาสนะครับ
ครับ
คือตอนนี้นโยบายรัฐบาลผมว่าดีอยู่แล้วนะฮะใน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 ส่วนหนึ่งแต่ว่า ถ้าเราต้องการที่จะแก้ปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กจริงๆก็คืออย่าทำให้มันมีโรงเรียนขนาดเล็กนะฮะ
ถ้าไม่มีก็ทำไงอาจารย์ยุบ
ยุบครับ
นั่นเลย ผมผมก็
แล้ว แล้วคือการยุบเนี่ยขอให้เป็นในเชิงนโยบายที่มาจากข้างบน คืออย่าไปรอว่าให้ผู้บริหารไปเคลียร์กับชุมชนหรือว่าทางเขตพื้นที่เคลียร์อะไรคือหมายความว่าในวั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 นตำบลวันสคูลเนี่ย หนึ่งโรงเรียนหนึ่งตำบลเนี่ยควรจะมีแล้วก็ทำตามนโยบายนะฮะคือครูเอาไปรวมกันทั้งที่โรงเรียนเดียวกันมันก็จะเกิดการแข่งขัน เด็กเอาไปอยู่ด้วยกันมีสคูลบัสวิ่งอะไรก็แล้วแต่นะฮะแล้วทางข้างบนเนี่ยทางกระทรวงสั่งเลยว่าโรงเรียนเนี่ยยุบ ยุบไปเลยครับแล้วผมว่าแก้ปัญหาได้แล้วจะดีกว่านี้เพราะว่าอย่าปล่อยให้มันยืนตายเองฮะเพราะมันน่าน่าสงสาร ให้ตายเพราะโดนฆ่าดีกว่า ครับขอบคุณครับ
ถ้าในเชิงนโยบายอาจารย์ถ้ายุบ ในในเชิงของครูและผู้บริหารกระทบอะไรบ้าง
ครูไม่กระทบนะแต่ผู้บริหารอาจจะไม่มีที่อยู่
อ่าผู้บริหารไม่มีที่อยู่ ครูไม่ลำบากครูครูจะลำบากหน่อย
ลำบาก
เอาเอามอง ครูครูอาจจะโวยวายตรงที่ว่าไม่อยากไปเพราะติดที่หรือเปล่า
แก้ปัญหาได้ครับเพราะส่วนใหญ่มีการเคลียร์
นี่นี่พูดเฉพาะครูกับผู้บริหาร แต่อีกประเด็นที่อาจารย์บอกว่าคือต้องเคลียร์กับชุมชน ใช่ไหมฮะเคลียร์กับชุมชนชุมชนจะรู้สึกอย่างไร
เป็นเป็นนโยบายเชิงของรัฐเนี่ยผมว่า หลายเรื่องที่รัฐสามารถสั่งการได้โดยที่เราไม่ต้องไปรอเคลียร์ถ้าเคลียร์มีปัญหาแน่ต้องเคลียร์มันก็จะมีสองฝั่งสองฝ่ายเพราะมันเป็นขั้วการเมืองท้องถิ่นด้วย ที่มันจะมาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะแต่ถ้าสั่งมาเป็นนโยบายพอโอเค
อืมครับ คือโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าประเทศไทยมีที่เดียวนะฮะ ในอย่างในหลายประเทศก็มีแต่ก็อย่างที่อาจารย์บอกนะครับว่าบางประเทศก็ใช้วิธีการใช้โรงเรียนใช้รถลงรถโรงเรียนวิ่ง อย่างที่บอกฮะย้ายอ่ะคือ move เด็กแบ่งเช่นเอานี่เป็นศูนย์สอนนะแต่ว่ารัฐต้องจัดบริการ ตรงนั้นนะก็มีฮะในหลายหลายหลายประเทศก็ใช้วิธีการแก้ปัญหาในขนาดเล็กด้วยวิธีอย่างนั้น แต่ ถ้าจะทำอย่างนั้นจริงๆ มันจะ work เปล่าสมมติว่า รัฐจัดรถมารับส่งให้โรงเรียนนี้สอนปหนึ่งคือร่วมกันเป็นกลุ่มโรงเรียนนั่นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเชิงกายภาพ แต่ถ้าอย่างอาจารย์ว่าเอาเป็นเป็นหนึ่งโรงเรียนหนึ่งตำบลไปเลย ยุบ ผู้ปกครอง ก็จะเดือดร้อนลูกก็จะเดินทางไกล ในบางตำบล หรือไม่ไม่เดือดร้อน เดือดร้อน
ใกล้มันไม่เรียนใกล้เขาไม่เรียนอยู่แล้วฮะตอนนี้เพราะค่านิยมของผู้ปกครองเนี่ย
อ่าก็คือไปได้อยู่แล้ว อันนี้กระทบเยอะนะครับผมว่าต้องประเมินหลายหลายด้านเออนี่อันนี้เป็นน่าคิดนะอาจารย์ อาจจะต้องเป็นเป็นเรื่องที่น่าคิดว่าน่าจะศึกษาว่าถ้าสมมติ ทำตุ๊กตาโมเดลขึ้นมาว่าหนึ่งหนึ่งตำบลหนึ่งโรงเรียน กระทบอะไรบ้าง เป็นทางเลือกที่น่าสนใจ
เอาไม่ใช่หนึ่งเหลือสองก็ยังดีนะให้มันเหลือน้อยที่สุด <laughs> เอาพื้นที่
อ่าก็มีปัญหาเรื่องเรื่องไกลก็ผู้ปกครองก็จะบ่น
ถ้าเราไปส่ง
ครับอาจารย์ผมคิดว่า <laughs> คงคงจะ ได้ประเด็นที่พอจะ วันนี้อย่างน้อยสุดผมคิดว่าได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับผมก็ได้ความรู้เยอะเลยเรื่องปัญหาอุปสรรคอะไรทั้งหลายนะครับโดยส่วนตัวเนี่ย ใน ในกระทรวงผมก็เป็นกรรมการอยู่หลายชุดนะฮะทั้งเรื่องครูพันธุ์ใหม่ เรื่องของ วันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมจะ ไปที่เขตหนึ่งแล้ววันรืนนี้ วันรืนนี้จะมีการประชุมที่สำคัญชุดหนึ่งผมเป็นกรรมการ ชุดหนึ่งของกรรมการปฏิรูปการศึกษาของสภาการศึกษา แล้วก็จะมีการพูดคุยกันถึงเรื่องของ นโยบาย เกี่ยวกับ การศึกษาที่สภาการศึกษาจะเสนอครม.ซึ่งจะประชุมกันที่นครปฐม ทีนี้ตอนนี้ผมได้รับโจทย์มาอันหนึ่งก็คือว่า สภาการศึกษาให้ผมมาคิดว่า จะจัดตั้งสถาบัน วิจัยเชิงนโยบายซึ่งผมคิดว่าได้ประโยชน์มากตรงนี้ คือจะเลียนแบบของเกาหลีเกาหลีเนี่ยเทดี้ทุกท่านคงรู้จัก ตอนนี้ประเทศไทยกำลังคิดจะทำเทอร์ดี้ เทอร์ดี ที อี อาร์ ดี ไอ Thailand Educational Research Development Institute ขึ้นนะครับซึ่งผมได้รับโจทย์มาให้ให้ไปคิดดูว่าเทอร์ดี้จะเป็นอะไรซึ่งก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนา วิจัยเชิงนโยบายว่าทิศทาง คือถ้าต่อไปเนี้ย มันควรจะมีสถาบันทางการศึกษาที่ลุกขึ้นมาวิจัยเชิงนโยบายเพื่อให้พรรคการเมืองหรือหรือฝ่ายการเมืองเนี่ยจะกำหนดนโยบายอะไรควรจะต้อง มีแหล่งที่จะต้องศึกษาวิเคราะห์ล่วงหน้าก่อนไม่ใช่ไม่ใช่ว่าอะไรก็คิดคิดแล้วก็สั่งสั่งสั่งไปเรื่อยๆซึ่งตรงนี้ประเทศไทยเราขาดตรงนี้ เพราะฉะนั้นอย่างอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีว่า เอออย่างที่อาจารย์พูดมาเนี่ยมีทางมี option เยอะมากเลยแต่มันควรจะต้องศึกษาวิเคราะห์อะไรเป็นผลกระทบและทิศทางไหนมันน่าจะเป็น อันนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่ผมจะจะลองเอาเรื่องนี้ไป ไปสื่อสารต่อนะอาจารย์ก็คิดว่ามีเวทีไหนผมก็จะเพื่อพูดให้นะครับโดยเฉพาะของสภาคณบดีก็จะ ได้รับการประสานจากรัฐบาลโดยเฉพาะถ้าเรื่องเกี่ยวกับการผลิตครูเนี่ย ก็จะผ่านทางสภาคณบดีเป็นส่วนใหญ่นะครับ ครับผมไม่แน่ใจนะครับอาจารย์สองชั่วโมงนี้อาจารย์ได้อะไรจากผมบ้างก็แบบไม่รู้นะฮะแต่ว่าก็อย่างน้อยก็ได้รู้จักและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถ้าหากว่ามีอะไรที่ทาง มหาวิทยาลัยบูรพาในฐานะที่จะต้องดูแล ตอนนี้เป็นทางการว่า ไอ้หนึ่งมหาวิทยาลัยหนึ่งจังหวัดที่จะต้องดูแลเนี่ยมหาวิทยาลัยบูรพาได้รับมอบหมายให้ดูแลจังหวัดชลบุรีจังหวัดระยองแล้วก็จังหวัดสระแก้ว สามจังหวัด นี่คือมหาวิทยาลัยประจำที่จะต้องหนึ่งมหาวิทยาลัยไอ้หนึ่งจังหวัดหนึ่งมหาวิทยาลัยแต่บูรพาได้รับมอบหมายให้ดูแลสามจังหวัดเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ ประสานได้เลยนะครับถ้าต้องการให้สนับสนุนหรือดูแลเรื่องอะไรนะครับครับก็คงจะขออนุญาตยุติการตรงนี้เพียงเท่านี้นะครับอาจารย์คงจะเป็นประเด็นที่อาจารย์ได้พูดคุยกันต่อตอนบ่ายมีอะไรให้ผมช่วยก็ยินดีครับขอบคุณครับอาจารย์
กราบเรียนท่าน รองศาสตราจารย์